มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับการเสวนาวิชาการเรื่องคลองไทยพื้นที่ได้ประโยชน์อะไรนะคะก็มีการ เปิดเวทีกันแล้วนะคะโดยที่สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่ามอ.นะคะแถลงข่าวการจัดโครงการเสวนาวิชาการคลองไทยพื้นที่ได้ประโยชน์อะไรครั้งที่1ค่ะโดยเวทีเสวนาจะมีขึ้นจริงวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนี้นะคะ 9 ถึง 15 นาฬิกาที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีค่ะมีการกำหนดจำนวนผู้เข้าร่วมเนี่ยประมาณ 300 คนด้วยกันโดยรองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุลรองอธิการบดีฝ่ายระบบวิจัยและบัณฑิตศึกษามอ.หาดใหญ่ก็กล่าวว่าการเสวนาคลองไทยพื้นที่ได้ประโยชน์อะไรมีกำหนดจัดขึ้น 3 ครั้งในพื้นที่ 3 จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดสงขลาตรังนครศรีธรรมราชตามเส้นทาง 9A ที่คณะกรรมาธิการสามัญเพื่อการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการขุดคอคอดกระค่ะซึ่งการจัดเวทีมีจุดประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ได้ฟังข้อมูลจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นผู้แทนความมั่นคงผู้แทนด้านเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมนักวิชาการด้านคลองไทยและภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการเสวนาวิพากษ์ถึงประเด็นต่างๆเริ่มตั้งแต่ที่มาแนวคิดในการขุดคลองไทยจากอดีตถึงปัจจุบันผลการศึกษาความเป็นไปได้ในการขุดคลองนะคะ รวมทั้งเปิดโอกาสให้นักวิชาการจากสถาบันการศึกษาได้ช่วยกันสังเคราะห์หรือว่าตีโจทย์ของปัญหาค่ะเพื่อพัฒนาหาข้อมูลเสนอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ของการพัฒนาภาคใต้หรือว่าประเทศไทยต่อไปด้วยค่ะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของรองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุลรองอธิการบดีฝ่ายระบบวิจัยและบัณฑิตศึกษามอ.หาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ
การที่จะทำโครงการลักษณะที่ใหญ่เป็นอภิมหาโปรเจกต์ขนาดนี้เนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีการมีส่วนร่วมของ คนในพื้นที่นะครับการจัดเสวนาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการจัดเพื่อที่จะชี้นำว่าควรจะทำหรือไม่ควรจะทำโครงการนี้แต่เป็นการจัดเพื่อที่จะรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆที่มีอยู่นะครับจากการศึกษาผลดีผลเสียจาก คณะต่างๆที่ได้เคยศึกษาไปแล้วนะครับรวมทั้งการมีส่วนร่วมของพื้นที่ในการเสนอความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซักถามกันนะครับถึงข้อดีข้อเสียต่างๆแล้วนำไปสู่การ ชี้ว่ามีความรู้อันไหนที่ยังขาดอยู่บ้างที่จะนำไปสู่การตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับอันนี้ ไม่เป็นไรนะครับ จะได้นำไปสู่การวิจัยการศึกษามากขึ้นเพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์มากขึ้นเพื่อประกอบกับการตัดสินใจของการดำเนินการโครงการว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับนะอันนี้ก็เป็น ลักษณะของมหาวิทยาลัยก็คือเป็นเวทีกลางนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันรวบรวมข้อมูลต่างๆรวมทั้งหาประเด็นที่จะนำไปสู่การศึกษาเพราะว่าการจะตัดสินใจทำโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรที่จะมีการศึกษาถึงผลดีผลเสียนะครับผลได้แล้วก็ผลลบนะครับให้รอบคอบเพื่อจะชั่งน้ำหนักว่าดีหรือไม่ดีนะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปฟังเสวนากันได้ค่ะ